เมื่อวานผมมีการกล่าวถึงบทบัญญัติที่ใช้แก่ความผิดลหุโทษ ตัวบทบัญญัติความผิดลหุโทษก็น่าสนใจฟังนะ เพราะว่าเป็นทรงลักษณะชีปะทะซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ไกลตัว แต่ผมจะขอนำมากล่าวเฉพาะที่เป็นเรื่องเป็นความกันบ่อยๆเพื่อนำเสนอ สวัสดีครับ ผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาคสามลหุโทษกล่าวถึงความผิดฐานพาอาวุธไปในเมืองโน่นนี่นั่นตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโดยสังเขปครับ ขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าผู้ใดพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุสมควรหรือพาไปในชุมนุมชนที่ได้จัดให้มีขึ้นเพื่อนมัสการการรื่นเริงหรือการอื่นใด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทและให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบอาวุธนั้นขอยกเป็นหลักที่สองวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานาครับโดยมีหลักการในเคสที่กล่าวด้วยนะครับผมคือมีเคสหนึ่งน่าสนใจก็คือจำเลยเขาพาอาวุธนะครับ ตามที่ เคสนี้ที่ศาลพิพากษานะครับว่าเป็นอาวุธนะครับก็คือมีดปอกผลไม้เข้าไปในโรงหนังนะครับผมแล้วก็ใช้ทำร้าย ผู้เสียหายจนได้รับอันตรายสาหัสศาลก็พิพากษาว่ามีดปอกผลไม้โดยสภาพจะไม่ใช่อาวุธแต่มีมาตราหนึ่งวงเล็บห้าแห่งประมวลกฎหมายอาญาได้ให้ความหมายอาวุธว่าหมายความรวมถึงสิ่งซึ่งไม่ใช่อาวุธโดยสภาพ แต่ซึ่งได้ใช้หรือเจตนาจะใช้ ประทุษร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธดังนั้นแล้วมีดปอกผลไม้ดังกล่าวจึงถือว่าเป็นอาวุธจำเลยจึงมีความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอีกฐานหนึ่งด้วยคือเขาผิดอีกฐานอื่นด้วยนะครับผม เราก็ได้หลักตามเคสนี้ว่านะครับคำว่าอาวุธนะครับศาลก็เอาบทนิยาม หมวดหนึ่งลักษณะหนึ่งบทบัญญัติที่ใช้แก่ความผิดทั่วไปภาคหนึ่งบทบัญญัติทั่วไปแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตีความหมายของคำว่าอาวุธคืออะไรซึ่งก็รวมถึงมีดปอกผลไม้เพราะว่าจำเลยเขาใช้ทำร้ายผู้เสียหายถึงอันตรายสาหัสดังกล่าวครับผมทีนี้หลักที่สองนะครับก็คือมีเคสนะครับ จำเลยที่สองครับข้อเท็จจริงฟังได้ว่าเขาไม่มีอาวุธปืนติดตัวไปในการปล้นทรัพย์กับพวกอีก เจ็ดแปด คนนะครับอันนั้นเขามีอาวุธ ปืนหกกระบอกไปใช้ยิงในการปล้นทรัพย์แล้วก็พยายามฆ่า เจ้าของทรัพย์นะครับคือเคสนี้ครับ จำเลยที่สองดังกล่าวแม้ไม่มีอาวุธแต่เขาก็ร่วมในการปล้นทรัพย์เจ้าของทรัพย์ดังกล่าวนะครับ จึงมีความผิดฐานเป็นตัวการร่วมในการพาอาวุธไปในเมืองตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี้ด้วยครับผม ดังนั้นแล้วเราก็ได้หลักว่ามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี้ครับมีตัวการร่วมตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสามแห่งประมวลกฎหมายอาญาที่ผมได้กล่าวมาในคลิปที่ผ่านๆมาด้วยครับผมทีนี้หลักต่อมาที่ศาลวางหลักเอาไว้ว่านะครับ ความผิดฐานพาอาวุธไปในเมืองโน่นนี่นั่นตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี้ครับสาระสำคัญต้องมีการเคลื่อน อาวุธนั้นนะครับไปในสถานที่ดังกล่าวในขณะทำความผิด นะครับไม่ใช่เอาไว้ใน ยึดถือไว้ชั่วคราวนะครับ หรือไม่ได้ไปเคลื่อนที่อะไรเลยมีเคสนะครับก็คือ ทางจำเลยนะครับผมคำว่าจำเลยหมายความว่าเขาตกเป็นจำเลยในคดีนะครับผมเขาแค่เอาอาวุธปืนของเพื่อนเขาที่วางบนโต๊ะอาหารริมถนนมาเหน็บเอวไม่ได้เคลื่อนที่ไปทำอะไรทำผิดอะไรเลยนะครับศาลบอกว่าไม่มีความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับและอีกเคสหนึ่งนะครับ จำเลยเขาแค่แย่งอาวุธปืนมาจากเพื่อนเขาที่ทะเลาะกันเขากลัวที่แบบเหตุการณ์มันบานปลายเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับเขามายึดถือไว้ชั่วคราวเขาไม่ได้เอามาไว้ครอบครองอะไรเลยไม่ได้ไปทำผิดโน่นนี่นั่นเลยนะครับจึงไม่มีความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี้ครับผมขออนุญาตกล่าวแค่นี้นะครับมีอะไรก็ปรึกษาทนายความหรือผู้รู้กฎหมายนะครับส่วนความผิดฐานระหุโทษผมเอามาใส่ไว้ใต้โพสต์นี้แล้วนะครับสวัสดีครับ